เอ๊ะน้องสาวนี่ไม่ยิ่งหรือผู้ชายเหรอ
ผู้ชายไว้ไม่ยิ่งถามมาทั่วที่มันก็ลวงทุกคนน่ะนะ
อย่าหูเว้ย
น้องสาวพี่บ้าบอกผู้ชายนี่อ่ะ
หามีเว้ย
แม่ยิ่งส่วนตัว
มันไม่ยิ่งบ่
เสียงดีได้พอเด้
ของพ่อก็เสียงดีเอาอีพ่อมาโศกกันสัน
เบิดเท่านั้น
ไปเบิ่งพี่ไปหลอกกันไป
เฮ้ยตายและบ่
ไต่แล้วยังเสียวเรามาอยู่บ่เนี่ยไหม
บ่จักนี่ล่ะ
สอหาสุกีสุกีพะโล
โอ้ยเว้ย
ฟังอีหลาลูกกกกับพ่อแห้งนะครับ
เอาคือไปล่ะลูกก
มันมีผู้เดียว
อ๋อ
ลากันอยู่นี่กกกันอยู่นี่เอิ้นโฮมกันไปเลย
สบอ
อีโมโตะ
อีโมโตะคือว่าอีโมโตะ
อีน้ำตกนั่นละ
เอาอีมันตกจังได
ห้วยห้วย ข่อยเอิ้นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้
นี่เขาเอิ้นภาษาบ้านเฮา
เฮาจังได๋
มันมักเป็นเล่นน้ำตกแต่เขาเป็นเด็กน้อยพุ่น
บ่
เออ
ฝนตกลิ้นมันสิหนีจากหังลิ้นที่ตรงเล่นอยู่หันแล้ว
เออ
เลยเอิ้นอีน้ำตกแต่ไหนเนี่ย
เออเออ
มันเถ่าคุณดัน
เออ
อีน้ำตก
บ้าที่อีโมโตะ
อาอีโมโตะ
อีโมโตะ
กูจิ
ฟูจิ
ฮายากะ
ฮายากุ
สวดสวดให้น้องสาวหลาแน
ฟูจิฮายากุ
่
เร็วเร็ว
หุ่นนางแบบน้องข่อยงามบ่
เออผู้นี้ก็บอกไทยบ่เป็นบ่เป็นแต่ภาษาญี่ปุ่นบ่
บ่ได้ไปญี่ปุ่นให้อยู่บ้านน้ำพ่อน้ำแม่เป็นแม่บ้านการเฮือนซะเนาะ
อ๋อผู้นี้อยู่บ้าน
เออ
ครับ
บ้านอยู่ไสเหรอ
อยู่สามเหลี่ยมขอนแก่นพุ่น
ขอนแก่น
อ๋ออยู่ขอนแก่น
แต่อยู่เมืองขอนแก่น
โอ้ขอนแก่นนี่เมืองหลวงของภาคอีสานเด้
ว้ายประกาศเป็นทางการแล้วครับ
แม่น
เออ
นครขอนแก่น
เออ
ปาดไปอยู่ไกลแต่ฮะนี่
เอาไก่ไสหากินได้มากรุงเทพตัวไก่
แม่น
ไว้ไปขอนแก่นตัวไกล
โอ้ยจะหาบ่เลยเจ้านั่น
เอาถามพี่น้องบ่ผู้เสือเอา
แม่นแล้วพี่น้องซุมมาอยู่กรุงเทพว่ากรุงเทพไก่บ่ข่อยอยู่ขอนแก่นว่าขอนแก่นไก่พี่บ้าตัวละว่าบ้านเจ้าของไก่เนาะ
บ้านไผบ้านมันเนาะ
มันบ่แม่นจังซั่นคือหมายความว่าอันข่อยว่าคือไปอยู่บนกระดานแท้
โอ้
ปาดการดันจะได้เมืองขอนแก่นเมืองพัฒนาไปเบิ่งที่โรงงานเกิดขึ้นจังดอกเห็ดนี่
โอ้ยจะสิคุยหลาย
มันบ่แม่นคุยเดิเดี๋ยวนี้
ว่าแต่ว่าบ้านเจ้าของเจริญเว้าปานข่อยบ่เคยไปเห็นหลายข่อยไปยามไหนถนนมีแต่ขี้ฝุ่นนะ
ไป คอนกรีตซีเลนพูน
โอ้ยสีเลนไสนอสีเลนอยู่รัฐบาลชุดบรรหารเพิ่นมีนโยบายสิขยายถนนเป็นถนนเศรษฐกิจจาก2ขยายออกเป็น4จาก4ออกเป็น6นี่
รัฐบาลสุดบรรหารเพิ่นเขามาทำงานจักเดือนแล้ว
มึงให้ไล่มึงก็เด้อ
เอาไปเบิ่ง
เอาบ่แม่นสิ9 เดือนแล้วบ่
ว้ายเขาก็สิเริ่มวางแผนข่อยใส่มาจะว่าจักปีดอกยางรถข่อยเปลี่ยน10เส้นแม่งแล้ว
แม่น มีแต่เขาสิเฮ็ด8เลนอีพ่อถนนขอนแก่นบ่เห็นจักเทื่อมีแต่เว้าหลายเอ้ย
โอ้ยบ่เห็นจังไหนเนาะเขาไปย่ำไหนไงง่องถนนบ้านเจ้านั่น
ไปย่ำแรงกันไงตัว
อดว่านี่ล่ะ
ไปย่ำฝนกับน้ำท่วม
น้ำไหลไฟสว่าง
สิมันไหลมาท่วมมันอยู่หยังถนนหัน
เอาฝนจากวัดอุบลบ้านเจ้าเนี่ยตกใส่แต่องค์น้ำบ่พอ ว้าย
ฝนเมื่อบนคือจิตต้อมเนาะ
เพิ่นแต่งได้ตัว
ทงหน้าทงใดแรงได้แหงเอาเสียกลามไปคืองัวคือข้วย
ฝนตกก็ทั่วถนนทั่วให้หน้า
โอ้ ยท่วมก็ท่วมโพดอันตกก็ตกโพดไหลก็ไหลโพดถนนบ้านเพิ่นบนสามเหลี่ยมข่อยขี่รถไปอันลุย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 ไปข้าวเดียวเครื่องดับตายจ่อยรถข่อย
ฝนดีอ่ะ
รถห่าง
แม่น
อย่ามาเว้าเด้อ ห่างจะได้รถข่อยจากอูใหม่ๆ
โอ้ยอูก็อูซ้อมมันละ เขาซ้อมแล้วไปได้ก็บ่จ่ายเงินเขาคันน็อตในน็อตเดียวนั่นตัว เรียนมาพอท่านพ่อข้าวรอรถหลุดยังเข้าใจว่ารอรถผู้เฮียอยู่เขาทำเอาแต่แม่รถผู้ไรเฮียนมันยังว่าอยู่
ขี้ตักมักได้
แล้วมันรถเจ้าของมืดล้อแล้วก็โจมลงในน้ำที่บ้านนี่โจมลงโจมลงแซ่ลงไปเลิกๆปุ่น เลี้ยวก็ไปในรถตู้หัวเหลี่ยมแมบแมบอยู่ในรถตู้ มักแซ่น้ำในเสียงเกินว่ารถตู้เพียงบ่เอิญว่ากระปิบตำสบู
สม
ถ้าพี่บ้า บ้านเจ้าที่ปีบมีกระจก
กระปิบขนมปังอันนี้
เยอะ หมู่บ้านคือปัญญาที่น้อยกินอยู่บ่สังเกตเบิ่งซะบ่
บ่ต้องมาเว้า
โพดแต่สิบอก
บ้านนอกเขาก็ว่าบ้านนอก
เมืองพัฒนา
เฮือนกับเฮือนมุ่งหญ้าเด้อพี่น้อง
กระเบื้องไปเบิ่งที่
บ่เห็นจักเถื่อ
โอ้ยอย่ามาเถียงตาสีตาสั้นหลายเท่านี้น้อง กระเบื้องกระเบื้องหูจักน้ำเขาบอกกระเบื้องน่ะไม่หยัง
ของเขาโฆษณาในโทรทัศน์บ่เคยเบิ่งติมีโทรทัศน์เบิ่งบ่เห็นเจ้า
บ่ต้องมีก็ได้
คือไปปีนหัวซองเบิ่งแต่น้ำพาน้ำเนียนนั่น
เออสบายกว่า
เขาเสียผูกแขนไว้แผ่นบักไงหนึ่งตัว พุทธาสิ่งท่าพิสูจน์พูดมาจากแอฟริกาพุ่น
บาดมาแต่ไกลแท้
ก้นแก้มก้นเพิ่นที่ย้อนๆหรอก นุ่งผางยัดของงามนี่ดีๆ
จะไปจำได้คักเนาะ
หลังเหลี่ยมมั่งมั่งว่ามันหลังงูสิงกับว่าปาน ต่อยแบบมวยไทยสำเร็จเลยเนี่ยใส่ตับตับตับตีเข่าปั๊บถอยปั๊บเพิ่นที่เข่าปีที่ละถอยจากเลย
ไปยัง
โอ้โหสันบ้ากรรมการเขาจะว่าอ้าวนี่เช้า ไปไม่ลามาไม่ไหวใช่ละโอ้ แม่นความเขาเรียข้าวังตัวนายวังข้า
โอ้แล้วนะ รับสารภาพมาบ้านนอกโดยปริยายเอาหมู่เพิ่นที่ล่ะอยู่แอฟริกาพุ่นนี่นั่นทะเลทรายซ้ำบนเพิ่นทายมานะมีแต่สิงสาราสัตว์บ้านนอกบ้านนอกอีกหมู่เพิ่นซุ่มหนึงเองคักฝากไว้ก่อนโอลาน
โอ้ บ่เป็นเพิ่นนี่เรียกขบวนการแต่งงานแห่หลายๆรถนั่น
แต่งไม่อีซูซู อยู่เอาเด้อหูจักอยู่กระเบื้องเฮาบ่มามุ่งเฮือนมุ่งหญ้าเฮ็ดตอบขอบอยู่เฮือนเพิ่น
หญ้ามุ่งที่เจ้าเห็นนั่นฟาร์มเห็ดข่อยดอกเว้ย
ฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเห็ดหยังเนาะข่อยเห็นเจ้าไปกลมกูสู้อยู่
เอาเก็บเห็ดเขาก็ก้มเก็บตัวบ้านเจ้าที่นอนตะแคงเก็บ
แม่น บ่อยู่เจ้าของดอกสางอยู่สางกินบ่เป็นนอนแต่กินอย่างเดียวตื่นขึ้นมาบ่เห็นในถ้วยในบวงเตะสะเตะไส้เฮ้ย
เอาข่อยคนซื้อไว้บ้านนอกเขาก็ว่าบ้านนอกแล้ว
บ่แน่ดอก
กินข้าวเหนียวแม่นบ่บ้านเจ้า
โอ้ยคนอีสานก็กินข้าวเหนียวนั่นล่ะเฮ้ยสิกินให้มันเกิดที่ก็ตำมะฮุงอ่ะ
ไม่ทั่วทีบทั่วเด่น
บ้านนอกอีหลีเห็นบ่ล่ะกินข้าวเหนียวเห็นบ่น่าเสียวเสียว
มันก็บ่คือล่ะนายธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์แม่นบ่ล่ะ
แม่น
บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเด้
แม่น
ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวสำนี้ต้องแต่งงาน
แม่น
ต้องมีคู่ครองตัว
แม่นแม่น
โดยเฉพาะลูกผู้หญิงนี่สำคัญที่สุด
แม่น
ก่อนสิแต่งงานก่อนสิตกลงปลงใจก็ไปเฮาก็เบิ่งให้มันคัก
แม่น
ว่าคนผู้ที่สิมาเป็นผู้นำครอบครัวเฮาเป็นคนจังใด
แม่น
แต่งงานไปแล้วสิฮักลูกฮักเมียบ่
แม่น
สิซื่อสัตย์ต่อลูกต่อเมียบ่
แม่น
สิมันไปเล่นหาเล่นสาวสำหน่อยแซงแซะแซงแซะ
แม่น
ตื่นเช้ามาเวียกบ่งานการบ่สร้างอุ้มไก่ตีก็อ้อมบ้านแจนั่นแจนี่
แม่น
แนวนั้นก็บ่เข้าทา
แม่น
ลูกผู้หญิงพลาดไปให้เอาขึ้นยาก
แม่น
แม่นแม่น
โอ้ยเศร้าก็บอกกันนี่แม่เว้ย
ซ่อมกันนี่แม่เนาะ
โอ้ยเท่านี้ว่าถือใจแห้งแท้ๆโอ้ยถือใจหลายทานเลย
ถึกใจหลายบ่หมอ
อีกประการหนึ่งล่ะเอ้ยบาทเนี่ย
เอาเว้าน้ำดีมันคือหลายประการสั่งมาแต่เดี๋ยวนี้แม่
เอามันหลายประการหลายประเด็นตัว
เอาว่าเบิ่งได้ว่า
ก่อนสิมีลูกมีผัวเฮาต้องเบิ่งให้ดีซะก่อนเด้
เบิ่งมันคักคือเฮาว่า
สิฮ้อนได้ฮ้อนเอามันก็บ่แม่น
แม่น
คนบ่รู้จักต้นปลายสาเหตุเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้
ไม่เอาผัวผิดคิดฮอดมือตาย
ฟังเพิ่นเว้าล่ะฟังเพิ่นเว้าอีกประการหนึ่งคนจองจองเก่งๆกลางทองกลางทั้งเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้
นั่น
ไม่
คนข้างทางแห่งสำคัญตัว
แม่นอีกประการหนึ่งซุ่มเกิดบ่ใส่ซุ่มหัวภาษาเจ้าอย่าจะไปหาเอาเด้นั่นน่ะ
นั่นแห่งสำคัญแห่ง
แม่น
ซุ่มข้างทางเกิดบ่ใส่หัวบ่สายางผู้เดียวนี่ ก็หัวมันมีแต่พี่บ้าเอิ้นหัวแบบนี้แหละนี่ ทรงผมกับทรงเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้ยภาคหยับจางเว้ยขันว่าสู้ฟังก็ได้
มีแต่คนพ่อปัวกันยังวะ
เอาอีหลีตัวละไอเตียนดูความหวังดีเด้การเบิ่งคู่ข้องเบิ่งผู้นำเฮาต้องเบิ่งให้มันคักเรียกให้มันดี
เลือก เอาเลือกเอา
เฮาต้องหาบางคนรูปร่างลักษณะ
เลือกเบิ่งเก็บผู้นั้นอยู่
ใหญ่ๆสูงๆไว้ ว้าวใส่ง่ายๆกะ เอาคนจังข่อยนี่ละไป
ว่าสิว่าอยู่แล้ว
อย่าไปว่าเล่าเถอะเดี๋ยวโตนเล่า
โตสิเลี้ยงน้องเฮากลุ่มบ่ล่ะนาย
โอ้ยผมว่าโครงการไว้เรียบร้อยแล้วครับ
มีหยังแหน่โครงการ
คันผมได้แต่งงานกับเราปุ๊บนี่อันดับแรกผมสิพาเราใหญ่มาอยู่กรุงเทพมาหาค้าหาขายอยู่พี่เด้
โอ้มาหาค้าขาย
มาหาค้าขาย
ขายหยังล่ะ
ขวดให้บักขามขายครับ อาชีพนี่บ่มีผู้ใดเห็นมาก่อนเลยครับคันมันคนกินดีผมเสียในบักขามกระป๋องส่งประเทศนอกผมเลยคุณ
มันบ่มีคนซื้อกินดอกในบักขามมันแกนยำยาก
เอามันแกนเฮาก็แซ่น้ำที ผู้กุยย้อยยำอ่อนนุบนุบโอ้ยมีแห้งแขวคุณเอ้ย
มันอึดถ้าบ่แนวเฮ็ด
ฮะ
ไปหาเฮ็ดแนวอื่นขายแนวอื่นมันคงก็ขายในบักขามบ่ได้บ่ไง
กูอยากให้มันคงกว่านี้ติ
เป็นแต่น้องสาวเฮาได้เป็นคุณนายเอาไว้เนี่ยไปหยัง
เอาได้ให้มันคงกว่านี้จัก50 เท่าผมก็ได้เด้
จังสั่นในตัว
เปลี่ยนกิจการไหม
เฮ็ดแนวใด
มาเหตุการณ์เกษตรพอ
ถูกต้องแล้วนายเกษตรกรของชาติเฮาสนับสนุนเลยเฮ็ดแนวใดเกษตร
ผมสิพาเราไปตั้งฟาร์มอยู่ขอนแก่นผมเลย
ตั้งฟาร์มเลย
ตั้งเป็นฟาร์มเลยแล้ว
โอ้ยแห่งมันคงแห่งพี่น้องบัดนี้ซัวลูกซัวหลานซัวเหลนซัวหล่อน
ซัวหล่อนซัวก้อนหมดแล้ว
เฮ็ดฟาร์มจังไง
เลี้ยงแม่ละง่ำขายครับ สู้มือเนี่ยแม่ละง่ำขาดตลาดเด้ลูกหลานเกิดได้ไงรุ่นบ่ฮู้จักว่าแม่ละง่ำเป็นหยังบุสิเข้าใจว่าเต้าน้อยบ่แม่นเด้นั่นน่ะ นี่ล่ะเอ้ยบัดเฮาสิขายดิบขายดีสิเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านไผๆก็สิยกย่อว่าเฮามีหน้ามีตาเจ้าก็สิได้เป็นคุณนายแมงระงำ
หมู่เฮาเฮ็ดมาก่อนตัวแล้ว
รวยปันหยังติ
รวยสติขาดทุนเป็นแสน
ขาดอยู่บ่แม่ละง่ำ
บ่ขาดจังได้ไปจ้างพี่น้องไปหาสอนแม่ละง่ำมาให้ทั่วบ้านทั่วอำเภอ
ก็วังรวยแล้ว
ขุดสระน้ำหน่วยบางไงซัมเวิงเนี่ย
ลงทุนเลย
เลี้ยงได้อาทิตย์เดียว
เป็นหยังล่ะ
แมงละง่ำลอกคาบเป็นแมงกะสู้บินหนีมืด เจ้าของแล้วไฟน้ำอยู่จังสี่แล้วไงนี่ เงินแสนน่ะซ้ำโยนลงน้ำเฮ้ย
เอ้าแม่งอันนี้มันลอกคราบ
มันลอกคราบตัว
เขาก็ป้องกันบ่ให้มันลอกคราบตีซะนะ
เฮ็ดจังได
เอากาวมาติดตัวมันไว้
โอ้ยพี่บ้าเอ้ยแม่ละง่ำแซ่น้ำเสียวกาวติดจังได
เอากระตักขึ้นมาตัวเนาะ
ตักมาติดกับปล่อยลงน้ำออกคือเอาตัว
เอามันแห้งแล้วมันบ่ออกดอกพอรุง
มาพอรุ่งพอริ่งอยู่นี่เด้อ บักเปียวพี่บ้า ที่มาหาตัวหาต้มน้องคนนี้ทำไม
บ่ตัวดอกละเอาไอ้ซะไอ้บ่ตัวดอกเอาซะ
แม่นตัวกับว่ายานดอกค่ะ
ไม่
มักสาวแห้ง
มักไผมามักกระดักกระดอแท้
โอ้ยบ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตกนี่ละ
นั่งอยู่มองไหนล่ะเดี๋ยวจีบให้ เนี่ยคือว่าจีบเอารถ
โอ้ยว่าเบิ่งแล้วเขาเจ้าบ่สงตนแม่
สงสาร
สงสารแม่บ่ได้
เหลือตายแต่ยังบอกสงตนพะนะ มักแห้งมา
มักแห้งพี่เอ้ยใครไม่ได้เป็นลูกเป็นเมียในเวียกงานการสร้างบ่ให้เฮ็ดเด้ ให้นางอยู่บ้านไล่ไก่อย่างเดียว
โอ้โห
น้ำก็บ่ให้ตักคอยสิตักให้แล้วหาเปา
โอ้
อย่างนี้นี่ตัวละ
ค่ะ
เฒ่าใหญ่เล่าขันอาสามักเจ้าเป็นตาเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดผัวอยู่ดอกเบิ่งติผู้ใหญ่ลำอามเป็นตาบอกไปตัดอ้อยเมืองการดีพะโลเนาะ
ตัดอยู่แล้วครับขันบ่ขี้ข้านนะ
คนก็บ่ผ่านผู้หายนี่เนาะแท็กซี่เนาะ
ผู้หายอย่างไรคนผู้ดีก็ดอก
ใครก็กบยุ่นละ
พี่น้องนั่งอยู่ไกลๆผู้จักความรอเฒ่าใหญ่ดอกผู้อยู่ไกลๆผู้จักหูจักคัก
แม่น <laughs> ข่อยผู้ดีเลยผู้ดีเลิกตัว
รอเด้ครับ หน้าทางดังเป๋พอสมควร
ช่วง ดังคม ดังเปใจบ่มันดังหันมาสั่งเว้าแท้
คมอยู่ดอกคมทั้งใน
ห่วยคมทั้งนอกก็ให้น้ำมูในแม่เว้ยเห็นว่าก็ได้
ขึ้นเบิ่งคักๆเด้อหล่าเด้อสิแต่งการแต่งงานนี่เนาะใหญ่เนาะ
เบิ่งให้มันคักนั่นล่ะ ครับ
หน้าแม่ก็ซ้ำนี่ล่ะ
เออ
หน้าพ่อก็ซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
บวกกันเขาหาไม่ลูกออกมาหน้าซ้ำเขิงนี่เฮ็ดจังไดบ้าน่ะ
เออ
ไปไสมาไสสิบ่ยากแต่นำหน้าลูกพะโลติ
บ่ยากดอกพี่ไปเที่ยวบุญบ้านนั่นไปเที่ยวงานบ้านนี่ก็เมารถสองแถวใส่หนาพ่อกับลูกเธอเลอเธอเลอไปโลดเล็กน้อยเอาดินไส้วานบัดบ่ก็เป็นแต่เบิ่งวะ
ฮะ
โอ้ย่านขี้ดินเข้าตาเลยน้องแม่
เบิ่งจังหนึ่งก็คือผีบ้าคือคนบ่พ่อนี่
มันบ่พ่อปัวเลยนะ
เป็นโพโวเพเวพุ่งวุ่งพึ่งวึ่งจังได๋ดอกล่ะ
เอางัวดีมันอยู่แปรโพแล้วเว้ย
บูล่ะยังเคลียร์เขาเอิกเจ้าของมับๆอยู่
ยังกินแซ่บอยู่แปรเข้มละ
อย่าไปแต่งงานกับผีบ้าล่ะหาลูกออกมาเป็นง่อย <laughs> ปะพี่จอยสิพาหนีจากผีบ้า
สวดให้น้องนุชดวงชีวันแน่
ฮะ
ไม่ยัง
ผู้ใดก่อ
น้องนุชดวงชีวัน
โอ้ยข่อยมาเสียดายแห้งเชนอให้เนี่ยเนาะ
ยังเอา
เสียดายไปแต่ยานเด้อฮะเนี่ย
เสียดายหยัง
บ่ต้องเสียดายนายบ่ท่านมีแฟนตัวบ้านอยู่สามเหลี่ยมขอนแก่นนำไปจีบรถ
ข่อยบ่หูจักว่าน้องนุชได้แล้วล่ะ
ไปนอนหลับอยู่ไส
ที่จริงข่อยหูจักว่าน้องนุชอยู่เด้
เออ
แต่ว่าข่อยหังบ่เข้าใจว่าเราเป็นน้องนุชเนี่ย
ห่วย นี่ล่ะเจ้าของเสียงเพลงสันสนีหนีช่ำเด้
ว่าขึ้นเพ่งเท่าเนี่ยคุณเอ้ยผมมักแห้งมักจับจิตจับใจมักจนลืมเขาลืมน้ำลืมเวียกลืมงานผู้ใดคุณ
อุ้ยมักแห้งแถบ่อ้าว
มักแห้งเคยมักแห้งมักแห้งมักแห้ง
มักคักแถบ่
จักคักบักคักล่ะพี่เอ้ยขนาดนางตำเจียวอยู่ในครัวยกสากขึ้นได้ยินเสียงเพลงเขาหูนี่ จนเจียวเนาข้าคกผู้ใด
โอ้มักคักมักแน่อีหลีพี่น้อง
มักมักมักแห้งมักแห้ง
ก็เป็น ตามักพะโลสมัยนั้นน้องนุชดวงชีวิตชีวันดังเนาะ
โอ้ดังคัก
ที่วัน
มันชีเว้นเด้
ชี
คนละคนแล้ว
ฝ่าโคตร น้องนุชดวงชีวันดัง
เออถึงอยู่เพ่
สมัยนั้นโอ้โห สาวข้ามผองมาอันดับหนึ่งเลยปะ
บ่เป็นสาวข้างของ ว่าบ่ถือว่าหาที่แตกหยังหัวงอกก็สิบ่ตู้เส้นแล้ว
เออก็ยังว่าสันสนีหนีช่ำเนาะ
บ่มันสันสนีเลย
แน่
สมัย น้องนุชดวงชีเว้นนั่นโอคีวัน
วัน
ที่วันจะไปเว้นน้ำ
มันติดน้ำเจ้านั่นล่ะดวงชีวันดังๆน่ะมันเป็นเพลงห้องครูเด้
เอายุคห้องครู
ยุคห้องครูตัว
โอ้คิดพอแล้วผัวเมียพ่อๆกัน
บ่แม่นผัวเมีย ว่าบ่ถือว่าหาที่แตกหยังนั่นเนี่ย ข่อยจื้อเนี่ยเพลงได้อยู่เด้
มันว่าจังไหนนาย
ในเนี่ยเพลงว่ามีอันทำนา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 
โอ้ยหนุ่มหน้าเขาสาวหน้าเกลือ
หามึงเอ้ย มาสั่งคือดอกแท้เนี่ย เฮ้ย
เอา เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่คือดอกระบาด
อันหมาว่ากัดฉีดยาจักเข็มแล้ว
สองเข็มเนี่ย
โอ้ยเหลือแต่ว่า10 เข็มหมดเนี่ย
บ่แมน
ไตสะดือเด้อ
บ่แมนข่อยลืมข้าว
ลืมข้าวยัง
ข่อยว่าสิว่าคันหูจับว่าน้องนุชข่อยขอฟังเพลงนี้แล้วข่อยว่าสิว่าสิได้เด้อนี่
บ่ โอ้ยขอฟังกับบ่ได้ฟังดอกนายบ่มีสรเพชร
เอาห้องผู้เดียวบ่ได้ติ
ห้องได้มาสิมวนเนาะ
มาบอกจังบอกเด้อคุณเด้อ
ไปหยัง
เพลงนี้คันแม่นมีคนห้องได้นี่ รางวัลจะเอาเท่าไรน้ำผมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยพี่ให้นางห้องซะพี่
โอ้ นั่งหัวงอก
จะมาโวยกูข้อแข็งแห้งใช่ละนี่ไหม
ให้หนูห้องก็ได้พี่
โอ้ยบักตีกองเซเบ้าจะมันสู้ส่งเสริมกันดีเนาะ
อะไรมันสู้เฮ็ดหยังล่ะผู้ใดบอกล่ะตีกลองใส่เว้าวะนี่ไหม
บ่แม่นตีกลองใส่เว้าตัวพี่
ตีกลองใส่หยังซั่น
ตีใส่ตาหนูนี่
ตีใส่ตาจังได
เบิ่งตีพี่ ตาหนูเสกบ่พี่
โอ้ยจะมันเสกแห้งตาแดงมันตาบ่หอยปัง
โอ้ยอย่าหนูเถิด
หนูเป็นหยังพี่ พี่ หนูเป็นหยัง
สั่งว่าอยากอายปากแกของนะพี่วะนี่หนูวะนี่
หนูซ้ำนี่แมวสิบ่ได้สนเข้าจูงไปคืองัวดิบ่ กูสั่งเว้ย
มันไงโพดติพี่
ใครแม่นหนูขันเจ้าเป็นหนูน่ะมันบ่มีมันดอกพี่เอ้ย
มันข้างแน่อยู่ตัวพี่มันพอได้ยำอยู่
หลังคมแล้ว
โอ้ย หนูบ้านนอกยังพอได้ขัวได้ปิ้งกินอยู่เด้
หนูปลาไว้เนาะ
เออหนูตลาดนี่ที่กัดกันก็หมาเสยผู้ได้หนูขี้เหี้ยน
จักหมาจักหนูมันพันกันเราเอา
อีหนูท้องผูก หนูโว้ยขน
เฮ้ย
กูสั่ง
สิให้รีบรางวัล
คันมีปัญญาห้องได้แหละเอาถุงปุ๋ยมาใส่รางวัลยังวะ
อีหลีตัว
คันประทับใจข่อยขอฟังดนตรีบ้างก่อนแม่นเพียงข่อยมากบ่ จื้อได้แล้วบ่เนี่ยแม่นแม่นครับ
ห่วย <laughs> บังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มันคนบ่พ่อผัวโอ้ละอาจสิมาเพ่ง
บ้านของพี่กินหมากินหมา
โอ้ยภาคเหยียบยางมึงเอ้ย
มาปล่อยให้หยัง
มันลองบ่ถึก
ถึก
บ้านของพี่ทำหน้าว่ามันกินหมา
เขาก็ว่าทำหน้าเด่นหูโตบ่ได้ยินทำไอ้จ้อยไปจังนั้นน่ะ
เอ้าแมนอยู่บ่
ทำหน้า
เนี่ยหูข่อยสมที่สัน
บ่สมแล้วหูเน่าคักๆละตัวนั่นน่ะ
หูเน่า
ยังแต่มันสิย่อยมาทนตัว
หูเน่า โอ้สะพอนมีกินเนาะนายเนาะ
ขึ้นรถบ้านเหม็นหูเจ้าของว่าเหม็นรองเท้าผู้อื่นบุดอ่ะ
โอ้หูบ่ดี
ฟังไหม
ไปล้างหู
เนาะฟังไหมฟังไหม โอ้ยประทับใจดนตรีเด้
บ้านของพี่กินหมากินหมาอยู่อำเภอท่าแล
โอ้ทำหน้าอยู่บ่ได้
บ้านน้องกินแต่เงี้ แต่เงี้กระปอยกระบอม
บ้านของพี่กินแต่ผักตำนิน
กินผักตำนิ่นปันเป็ดหน่อยเนาะนายเนาะ
อาหารเสริม
ส่วนบ้านยุพินกินแต่ผักท่านจอง
ข้าเจ้าเข้าใจว่าเฮาบ่ทันได้เล่นเน่น
เอาหูจักแล้ว
บ่
ฮู้จักคือบ่ซื้อบัตรเข้ามาซั่น
ข้าเจ้าเบิ่งหูปอยู่ตอนนานนะข้าเจ้าว่าไม่แต่ผู้เฒ่าเลยบ่อยากเบิ่งพะนะ
เออ
โอ้บ่อยากเบิ่งผู้เฒ่า
เออ
บ้ามาทำท่าตีได้ต่อไปเบิ่งคนป่วยอยู่โรงพยาบาลคือไปดีแท้ท่าน
เอา
รถแน่นมันแน่นก็แย่กันไปไปฮอดโรงพยาบาลแล้วคนป่วยเต้นให้เบิ่งว่าล่ะ
เอา
มาเบิ่งวงดนตรีผู้เฒ่านี่ก็เต้นให้เบิ่งแล้วทั้งห้องทั้งโห่ทั้งมวลทั้งยินตัว
เออ
ทำท่าตีนั่นตีนี่มันบ่คือดอกขี้ที่ตรงๆโลด
แน่
เอาคือหัวว่าเพิ่นจีที่
คันตัวคันว่ามาเห็นหูพี่แต่ผู้เฒ่าคันว่าบ่อยากเบิ่งคือบ่หนีเมื่อนอนเนาะ
เอา
เฮ้ยนั่งฟังอยู่ทางนอกพุ่น
เออ
ซองอยู่น้ำปองน่ะก็มีเด้อนี่
บ่
โพดไปเห็นว่าเฮามาอาศัยไฟเพิงนั่น ขี้ที่เนาะ
เฮ้ยอย่ามานอนน้ำข่อย
ยัง
ข่อยบ่เข้าข้างเจ้าดอกข่อยซ่อมอยู่นี่บ่แม่นเพิ่นขี่ทีได้เจ้าได้ขี่ทีเด้อนี่
ยังก็ไป
เราสิเก็บเอามาสู่บาทสู่เบี้ยนอนเราบ่สิให้บ่ให้เพิ่นเลาะเลยโอ้ยเท่าหน้าเงิน
เอาเฮาก็มาหาเงินเว้ย
เอา
บ่มาหาหน่อไม้แหม
แน่
แม่นความข่อยแล้วคันมาหาหน่อไม้ทำไมที่มาล้อมผ้าอยู่ในบ้านในเมืองสิ
สิไปไสสัน
ขึ้นภูพุ่นตัวหากว่าตาขึ้นภูขึ้นเขาพุ่นตัว
เออ
ล้อมผ้าล้อมแพร่สิอาศัยขออยู่ขอกินน้ำพี่น้ำน้องเพื่อให้เป็นความระเบียบให้ระเบียบให้มีประตูเขาป้องเดียว
อืม เออ
อาศัยให้พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามา
เออ
คันบ่มีพี่บ่มีน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาหันเฮาสิได้เงินใส่ซื้อข้าวกิน
เอาไปเอามาขายหน้าเจ้าของเลยเด้อบาทนี่
โอ้ยผมเป็นคนซื้อผมซื้อสิล่ะ
แน่
แต่เสื้อเพิ่นงามๆกับพี่น้องต้องซื้อให้นุ่งนี่
เออแหงนักเข้าไปอีกล่ะ
โอ้ยอิ่มบ่อิ่มแต่เจ้าของผู้เดียวเด้อ
อืม
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเมียได้อยู่ได้กินน้ำก็ย้อนเงินพี่เงินน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามานี่ล่ะครับ
เศร้าแหน่อายเพิ่น
พูน
ตายเพิ่นหยังแต่พ่อกับแม่ซื้อของไปถวายพระทำบุญอยู่วัดอยู่ว่าก็ย้อนเงินพี่เงินน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามานี่ล่ะ
เออ นั่น
ลูกสาวได้เรียนหนังสืออยู่ซุมื้อนี่ซื้อข้าวต้มขนมไปโรงเรียนก็ย้อนเงินพี่เงินน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามานี่ล่ะ
นั่น
แม่นอีหลีเด้อครับเว้าซื่อๆ
มาบ่บอกซะราคาเทอมนู่นน่ะก็แม่นเงินพี่น้องซะ
ก็แม่นอยู่ ไผก็ว่าข่อยเอาผู้เดียวได้ติล่ะพระเจ้าคือกันตัวสั่งหอละครั้ง 3-4 ชั้นอยู่วัดท่าวังหินนั่นก็เงินพี่เงินน้องคือกันตัวคือเจ้าขายเขามากล้าบ่มาเฮ็ด แล้วบางหน้าคือบ่มีพ่อคล้องแล้วว่านี่
ก็ฮู้ว่าเงินพี่น้องอีหลอกสิเว้าแปนหลายเอาเงินเพิ่นก็ได้ก็อยากอายเพิ่นแน่
อายเพิ่นยังเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณกับเฮา
เอา
ควรเคารพเพิ่นเพียง
เอา
เฮาขาดพี่ขาดน้องเฮาสามารถอยู่ได้
สะบอก
กับพี่น้องต้องเป็นแรงผลักดันเฮาจังมีโอกาสได้มายืนหน้าเวทีมือถือไม้ไฟซองหน้าใส่สูทโก้ปานนี้
แม่นอยู่เหรอ
เออ
วาสนาซ้ำเฮาเดี๋ยวบ่แม่นนุ่งผ้าขาวม้าเหน็บเกี่ยวแหหอยศอกคองแขนเอวยืนจอบบ่อนอยู่หนองใดหนองหนึงพุ่นเหลือ
เออ ซื้อเขามาโลดเดินเหรอ
<laughs> ซื้อมาโลดครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาโลดเว้าทาเลยเนี่ยเว้าทา
ซื้อมาโลดครับ ครับ
ขั้นบ่เต็มใจเบิ่งอีหลีกับปอนแต่ตั๋วกับมื่นเข้ามา
เออเจ้าของอยู่ไสสัน
เจ้าของกะยางหาซองน้ำปองน้ำมันนั่นละก็มันขาดนั่นเกิดมาวาสนาสีบนซองเลย เนาะ
แน่มันหน่อยอีกเหรอ
สองเนาะเหรอไหม
คอยบ่เข้าข้างเจ้าได้เยอะดิเอาพี่น้องซื้อตั๋วเขามาโลดมาเบิ่งนักห้องใหม่เถอะนิ่งน้องรับบางแรงให้โซ่นักห้องใหม่เลย
ครับซีโซ่เหรอครับ
โอ้ย ขั้นสิมาเจาะจงเบิ่งนักห้องไม่จะซื้อเขามาเถาะสันบ่ได้เบิ่งหรอก
แน่ เอา
บ่ให้ออกมาห้องง่ายปานนั้นเลยเลยนี่
เฮ้ยจะเป็นแพงเนาะ
จะมาว่าจัง
มันบ่แม่นแพงมันบ่แม่นหับคนงานก่อสร้างหับปั๊บปั๊บโยนคู่ปูในปั๊บหิวริ้วเลยเลยพวกนั้น อันนี้นักห้องนักแสดงเวทีเพชรพิณทองนี่ ก็จะต้องมีนักห้องที่เป็นที่มีผลงานเป็นตลับเทปว่างขายแล้วจังให้ออกมาหน้าเวทีบอนจะมาซ้อมใหญ่ให้พี่น้องเบิ่ง
เออ เออ เออ
เพลงได้ฮิตเอามาห้องเฮาบ่ได้จบฮอดเพลง
เออ
นี่บนเว้าพื้นกันฮอดเครื่องเพลงซั่นละ
เออ
เขาเปลี่ยนเพลงใหม่นะคะอยู่หั่นบ่ได้ครับต้องมีผลงานแต่ก่อนอีกอันนึงคือการค้นหาคุณสมบัติการเป็นนักห้อง
นี่ จะเป็นสมบัติอย่างเนาะว่าแต่เสียงดีก็ให้มันห่วงโลดแล้ว
บ่ได้เด้อครับเฮาต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่กับน้องเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์มีค่ามีราคาส่ำใดพี่น้องมาเบิ่งเฮาในด้วยความเสน่หาบ่ได้บังคับเพิ่นเฮาสิมาซ้อมให้เพิ่นเบิ่งบ่ได้หรอกครับ
นี่ มันมาส อ๋อ
ต้องรักษาผลประโยชน์ให้เพิ่น
เออ
เพราะมันสิเอานักห้องมาใหม่ๆแล้วบ่รู้จักนิสัยใจคอเขาพออัดแผ่นเสียงปั๊บไปกินเหล้าเมาแล้วแอนบ่จักหน้าที่รับผิดชอบ
เออ
คันสิเบิ่งคนเมาถืออยากอยู่นำบุญของไฟพุ่น
เออ
ไปเบิ่งที่ล่ะ
อืม
ฮ่าจิเอ้ย
โอ้ยให้เรามาห้องรถ สมัยใหม่เขาจะเฮ็ดจังซั่นแล้วพอหลับมาปั๊บก็จ้างอัดแผ่นเสียงจ้างออกโทรทัศน์ออกหนังสือพิมพ์ดังเลย
แมน
เฮ้ยนักห้องบ่มแก๊สข่อยบ่เห็นด้วยหรอก
เอา บ่มแก๊สจังใด
แม่นอีหลีนั่นแหล้วหมดเงินจ้างฮอดพี่น้องฮอดบ่ฮู้จักเลยบัดนี้แหม
ตั้งหัวมันดังเพลงเดียวก็เอา
มันบ่ทันได้ดังเพราะเพลงติ คือกันกับหมากไม้นี่
เออ
หมากม่วงเอิกล่องเนี่ยเว้าง่ายไป
เออ เออ
ย่านแต่นั้นบ่ทันได้ท่านตลาดจะขายของก้อนหมู่จะขายก้อนหมู่ได้กำไรหลาย
เออ
บ่ทันเขาฮอดแกนเพิ่นก็เก็บบ่บ่ม
เออ เออ
เล็งแก๊สก็สุกเหลียงอุ้ยหุย
เออ
ลองไปซีมมื้อทีละส้มส้ม
คนอาศัยว่าหลายความให้เรามาห้องโซ่นี่ ห้องให้เป็นเบิงโลด
สักให้มาห้องอยู่ในตะเกียงซั่น
เอาห้องอยู่ในหมู่เพิ่นก็สิเห็นหน้า
พี่น้องก็ฟังแต่เสียงคือวิทยุอุ่นตัว
พี่บ้าที่
อัญญาวาสันวาสีเถอะเนาะพี่น้องฟังแต่เสียงคือวิทยุเนาะที่ต่างให้โอกาสนักห้องใหม่เนาะ
บ่น่ะเด้เพิ่นว่าบ่
บ่ โอ้ยหมู่เจ้าก็จะเป็นพวกเลยถอดที่บ่เห็นอกเห็นใจผู้คนใหม่เนาะปัดวิทยุอยู่เฮือนเพิ่นว่าซั่น บ่เห็นฮอดหน้านักห้องดอก
มันก็ยังว่าวิทยุ
ทานก็บ่เปลี่ยน
คือฮู้
บ่ฮู้จังได้ฟ้าเหลี่ยมแมบอยู่ภาคใต้พุ่นจวดอยู่เคียงรับเพิ่นพี่
อ๋อ
ลานย่างไปจับหัวคันใดซื่อๆก็ให้ก็ด่าได้ดิ
เออ
ซื้อจะเฝ้าขึ้นมาได้กูกำลังฟังเพลง
เออ
บ่อยขึ้นมันบ่อยขึ้นเด็กน้อยนั่น
เออ
มันเอาเคาะหัวคันใด
เออข้อเล่น
คันเคาะเล่นอยู่มันก็สะเทือนฮอดเคียงรับเพิ่นพุ่น
เออ
ฟังเพลงอยู่ดีๆหายปั๊บไปนึง
หมดแล้ว
อารมณ์มัน <laughs> บ่ดีจะเคาะปกเลย
เคาะเลย
ทานฟงดงอย่างย่วย
เออ